สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไทยแล้วนะครับผมก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะฮะ คือกลับบ้านแล้ว มีความสุขมาก ร้อนมากนะฮะ ร้อนจนไม่สบายเลยครับทีเดียวนะฮะ ก็คือเพิ่งเป็นไข้ไปนะฮะ เป็นไข้เสร็จปุ๊บผื่นขึ้นนะครับ ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือเล่นงานผมเต็มที่เลยครับวันนี้นะฮะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีสิ่งที่ต้องมาสะสางกันครับผมนั่นก็คืองานที่เหลือนะครับที่อังกฤษนะครับ เยอะมากครับผมเลยเยอะมากครับเหลือประมาณหมื่นคำวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปดูด้วยกันว่า หนึ่ง วันเนี่ยของผมเนี่ยเวลาว่างๆไม่มีอะไรทำความจริงมันมีแหละไอ้งานนี่แหละโคตรเยอะเลยสำหรับหนึ่งวันนะครับเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับสำหรับที่แรกนะผมบอกเลยครับว่าพิเศษมากครับผมเออโคตร special ฮะเป็นร้านกาแฟครับที่ผมไปบ่อยมากครับไปแทบทุกวันจริงๆครับมันพิเศษจริงๆครับผมบอกเลยว่าเป็นร้านกาแฟที่มากินครั้งหนึ่งเราจะติดใจนะฮะผมชอบที่สุดจริงๆนะผมชอบที่สุดในกรุงเทพเลยจริงๆนะแบบไปกินมาหลายร้านมากๆแต่ว่าร้านนี้คือร้านที่บอกเลยว่าชอบที่สุดแล้วก็เลยอยากพาเพื่อนๆไปกินนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าร้านแรกอยู่ที่ไหนนะครับ เอาละฮะถึงแล้วนะครับผมตอนร้านนี้นะฮะ Hands and Heart ครับผมอยู่สุขุมวิทสามสิบแปดนะครับก็แวะเข้ามาได้ครับอยู่ประมาณกลางเกือบเกือบกลางๆ ประมาณจาก บี ที เอส นะฮะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเดินเข้ามาในซอยนะครับก็จะถึงนะฮะร้านนี้เลยนะครับ อันนี้สั่งมาเป็นคอสตาริกานะครับผม ชื่นใจทุกครั้งที่ได้กินนะฮะ อันนี้เป็นเมนูนะฮะ ก็จะเป็นพวกกาแฟฟิลเตอร์นะครับผม คือเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับ เปิดยากนิดนึงนะฮะอ่าแล้วก็จะมีกาแฟต่างๆนะครับ บูชานะฮะ อันนี้ดีมากนะฮะ อันนี้เป็นแบบเหมือนช่วยดีท็อกกระเพาะนะฮะ ตอนนี้เป็นหน้าของทุกคนนะฮะที่อยู่ใน Hands and Heart นะครับ หรือร้านนี้นั่นเองนะครับ แหล่งรวมตัวฮิปสเตอร์จริงๆครับ มีอาหารนิดหน่อยนะครับ มีเบเกอรี่นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่าขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะได้ไปไหนต่อนะครับอ่ะตอนนี้ฮะก็ใกล้แล้วนะครับไอ้ดอบละ เมื่อเรานั่งตอนเย็นนะครับปิดร้านนะครับ ร้านก็จะเปลี่ยนเป็นร้านไวน์นะครับ ติดผ้าม่านแล้วอ่าตอนนี้ฮะก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อพี่วิวนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไหนพี่วิวขายร้านหน่อยว่าร้านกาแฟเราดียังไง
เราเป็นร้านกาแฟ Specialty Coffee ก็
Specialty Coffee นี่คืออะไรครับพี่วิว
มันเป็นกาแฟที่มีสกอร์ตั้งแต่ แปดสิบ คะแนนขึ้นไป
อ๋อเอาดิคือพูดง่ายก็คือกาแฟพรีเมียมนั่นเองฮะถูกไหมฮะ
ใช่คือคัดมาแล้ว
ขัดมาแล้วครับผม มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ก็กาแฟเราก็จะเป็นกาแฟ Single Origin เหมือนกับว่าเราก็จะ
ครับผม
Import กาแฟจากทั่วโลกเลย ทุกประเทศที่มีกาแฟ
ทั่วโลกทุกประเทศ
ทุกประเทศที่ปลูกกาแฟได้ แล้วก็พยายามจะหากาแฟของประเทศนั้นๆเนี่ย
อืม อ่า
มาเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อ่าครับผม ได้ข่าวว่าทางร้านเพิ่งได้รางวัลไปล่าสุดใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับผม ไม่ใช่ผมนะ แต่เป็น
อ๋อ
partner ผมเนี่ยเป็น partner
อ่าครับผม
แต่แต่เป็น partner เรา
ก็คือได้รางวัลไปเลยสดๆร้อนๆนะฮะกับงานกาแฟล่าสุดปีสองพันสิบเก้า
ใช่ ใช่ครับผม
ที่ผ่านมานะฮะถ้าใครอยากมากินนะครับ
<laughs>
อยู่ตรงสุขุมวิทสาม สิบแปด นะครับ เข้ามาจากลง บี ที เอส มาเดินเข้ามาประมาณ สองร้อยเมตรนะ
ลงบี ที เอส มาออกทางออกสี่เดินเข้าซอยสุขุมวิทสามแปด สามร้อยเมตร
สามร้อย เมตรครับซ้ายมือถึงเลยนะฮะโอเคครับสำหรับใครที่แบบมากินกาแฟฮะแนะนำจริงครับมาลองร้านนี้นะฮะพี่วิวนะฮะถ้าเจอก็ทักทายได้นะครับพี่น่ารักมาก
ซ้าย ครับผมอัพอัพมาทุกวันครับ
ขอบคุณมากครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องขอบคุณ
แต่ มากินกาแฟแล้วก็มากินไวน์
อ่าใช่ครับตอนตอนคือเป็นร้านไวน์นะฮะใช่
อ่าใช่ ร้านไวน์เป็น natural wine คือไวน์ที่ไม่ใส่ เติมแต่งอะไรเลย ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ยีสต์ใส่ซัลเฟอร์ แต่ว่าเขามีกฎว่าห้ามใส่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม
อ่า
ก็มามามากินได้
ได้ครับร้านกาแฟเปิดเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
เจ็ดโมงเช้าร้านไวน์เปิดหนึ่งทุ่ม
เจ็ดโมงเช้า ร้านไวน์เปิดหนึ่งทุ่มครับผมก็คือสิบสองชั่วโมงกินกาแฟแล้วก็กินไวน์ต่อสิบสองชั่วโมงแล้วกินกาแฟต่อสิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคยังไงก็ถ้าใครอยากมาลองนะครับมาลองได้เลยนะครับพี่เขาน่ารักมากจริงๆครับพี่ทุกคนที่นี่น่ารักมากจริงๆฮะขอบคุณครับผมแล้วเราไปดูต่อว่าต่อเราทำอะไรกันครับเอาละครับเราจะเป็นทำตัวเหมือนปลิงไปเรื่อยๆนะครับเราจะเกาะสอยห้อยตามทุกคนไปฮะสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
อันนี้คือน้องหลานผมเองนะฮะชื่อน้องกรณ์นะครับวันนี้น้องกรณ์จะพาผมไปกินข้าวและเลี้ยงข้าวผมด้วยโอ้โหอะไรมันจะดีปานนั้นน้องกรณ์ได้ทำการเซอร์ไพรส์ผมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่าเราจะไปกินอิซาโอะกันนะฮะ ครับได้เวลากินแล้วนะครับ หิวมากไม่ไหวแล้วไปกินข้าวกันมาแล้วนะฮะโอ้โหไปฮะ คือที่อังกฤษให้ตายไงก็หาซูชิแบบไทยไม่ได้ครับไม่มีทางครับผมก็คือต้องมากินที่ไทยจริงๆครับฟินจริงๆนี่นะฮะมาแล้วโอ้ถึงมากคือไม่ได้กินนานมากอิซาโอะเนี่ยกลับมากินนะฮะเพื่อนบอกว่าอร่อยกว่าเดิมเรามาดูกันว่าแม่งจะอร่อยกว่าเดิมจริงหรือเปล่านะฮะ อืม อืมฟินมาก ครับสำหรับนิยามคำว่าอิ่มจังตังอยู่ครบนะครับผมขอบคุณน้องๆสองคนมากที่เลี้ยงพี่ในวันนี้ ขอบคุณครับอิ่มมากจริงครับเราไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับเนี่ยฮะหนึ่งวันของผมนะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะทำงานกินข้าวนะครับหมดแล้วนะฮะเป็นคนใช้ชีวิตง่ายๆนะครับบ้านแล้วนะฮะเรียบร้อยจบแล้วครับหนึ่งวันนะครับของผมนะครับเอาจริงๆฮะวันหนึ่งของผมเนี่ยคือถ้าผมว่างเนี่ยผมแม่งแทบไม่ได้ทำอะไรเลยกินกาแฟกินข้าวนะฮะคือปกติไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือถ้าเวลากาแฟส่วนใหญ่ผมก็นั่งแช่อ่านหนังสือกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าไม่มีงานต้องทำนะฮะก็จะเป็นการอ่านหนังสือแทนอะไรอย่างงี้แล้วกินข้าวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละวันอะไรอย่างงี้ฮะอยู่ที่ว่ากินกับใครบ้างแต่ช่วงนี้เพิ่งกลับมาทุกคนอยากเจอก็มีคนเลี้ยงข้าวก็ดีช่วงนี้ก็เลยกินข้าวบ่อยฮะตลอดเวลาที่อยู่ลอนดอนมาหกเดือนเนี่ยมันขึ้นมาแค่โลเดียวนะฮะแต่อยู่ไทยเนี่ยไม่เกินเดือนผมบอกเลยมาแน่นอนนะฮะตอนนั้นต้องไปออกกำลังกายก่อนนะครับครับผมประมาณนี้ครับผมกับหนึ่งวันกับผมนะฮะที่กรุงเทพนะครับที่บ้านเราเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากเลยครับจริงๆนะฮะคลิปต่อไปคงต้องมีอะไรแล้วล่ะอ่า แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะว่าจะทำอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนเราจะทำอะไรนะฮะวันนี้ลาไปก่อนไปนอนแล้วสวัสดีครับ